สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Sex Tape Tape X Sex ว้าวุ่น หนังผู้ใหญ่แบบน่ารัก ที่นำแสดงโดยเจสันซีเจล นักแสดงมากความสามารถ และคาเมลอนดิแอสนางเอกอันดับต้นๆ ตัวแม่แห่งวงการหนังตลกแนวทะลึ่งทะลึ่งที่ถึงแม้ว่าชีวิตจริงจะอายุ 40 บวกแล้วก็ตาม แต่ความแซ่บของเธอก็ไม่ได้ลดลงเลย ซึ่งเรื่องนี้เป็นหนังของโซนี่ครับ แน่นอนว่าเขาโฆษณาขายแบรนด์ผลไม้แบรนด์หนึ่งพอพูดถึง iPad ทั้งเรื่อง และแอบจิกกัดเรื่อง Cloud ที่ทำให้ข้อมูลหลุดไปทำเอากลัวการฝากข้อมูลไว้ที่ Cloud ไปตามๆกันเลยทีเดียว โดยเรื่องได้เล่าถึงสามีภรรยาคู่หนึ่งเจและแอนนี่ที่ห่างหายจากชีวิตเซ็กไปยาวนาน เนื่องจากทั้งคู่มีลูกด้วยกันสองคน และเมื่อมีโอกาสทั้งคู่ก็เลยจะกลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมอีกครั้ง แต่กลับไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อน วันหนึ่ง ทั้งคู่ก็นึกพิเรนทร์อยากถ่ายทำหนังโป๊ จากนั้นก็เกิดพลาดพลั้ง คลิปหลุดไปในทาง Cloud ผ่านเครื่อง iPad ที่ยกให้เพื่อนๆและคนรู้จัก ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น ให้คนทั้งสองต้องดั้นด้นออกตามหา iPad และทำทุกวิถีทางเพื่อจะลบคลิปเซ็กที่พวกเขาทั้งคู่ ไม่อยากให้ใครได้ดู เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยครับ สามีภรรยาคู่หนึ่ง เจและแอนนี่ ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นทั้งสองคนชอบมีเซ็กกันมาก ต่างหลงใหลในเซ็กและสามารถมีอะไรกันได้ทุกที่ทุกเวลา จนกระทั่งข้าวปลาไม่ได้กินอะไรประมาณนั้น เจสามารถเกิดอารมณ์ได้ เพราะเขารู้สึกว่าแอนนี่อยู่แถวนั้น ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่เห็นหน้าแอนนี่เลยก็ตาม จนกระทั่งแอนนี่ตั้งท้องและแต่งงานกับเจ พ่อของแอนนี่จึงบอกกับพวกเขาว่าบอกลาเซ็กได้เลย ทั้งสองคนคิดว่ามันเป็นแค่คำขู่ แต่จริงๆ แล้วมันเหมือนเป็นประสบการณ์จากคนที่อาบน้ำร้อนมาก่อน และเมื่อแอนนี่คลอดลูกทุกอย่างก็เปลี่ยนไป หลายครั้งที่พวกเขาพยายามมีเซ็กกัน แต่ทุกครั้งก็จะมีเสียงลูกของเขาร้องไห้ผ่านวิทยุมาเสมอทำให้ทั้งสองต้องหยุดกิจกรรมที่เริ่มไว้ และไปดูเจ้าตัวเล็กของพวกเขาทั้งสองคน ทั้งสองคนพยายามจะมีเซ็กกันเหมือนเดิม แต่ดูเหมือนว่าการเลี้ยงลูกจะทำให้พวกเขาเหนื่อยและหลับไป เซ็กจึงกลายเป็นแค่ความคิดเพียงเท่านั้น จนกระทั่งวันหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนไป พวกเขาแทบจะไม่รู้สึกตื่นเต้นเมื่อเห็นอีกฝ่ายเปลือย ทั้งสองก็ทำได้แค่เพียงเดินผ่านกันไปในร่างเปลือย โดยที่ไม่รู้สึกอะไร เรื่องราวทั้งหมดนั้นแอนนี่ได้นำไปเขียนลงบล็อกของเธอ และเธอก็หวังให้ชีวิตเซ็กของเธอกับเจ กลับมาเหมือนเดิมอีกครั้ง เจ คือสุดยอดคุณพ่อที่ดี เจทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง และแอนนี่นักเขียนขวัญใจเหล่าผู้หญิง กับภาพลักษณ์สุดยอดคุณแม่ในคอลัมน์แม่บ้านเลี้ยงลูกของเธอ ซึ่งเธอกำลังจะได้เซ็นสัญญาชิ้นใหญ่ ที่เธอจะได้เงินก้อนโต ทั้งคู่คิดถึงการมีเซ็กและนัดกันว่าพฤหัสนี้จะสามารถมีเซ็กได้ หลังจากไม่ได้มีเซ็กมานาน หลังจากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ เจ ไปส่งลูกที่โรงเรียน ส่วนแอนนี่ก็ไปทำงาน ประชุมกับทีมงานเพื่อเตรียมเซ็นสัญญาชิ้นใหญ่ แต่ที่ประชุมดันตั้งประเด็นเรื่องที่แอนนี่ได้เขียนลงบนเว็บไซต์ของเธอ คุณจำได้ไหมครั้งแรกที่สามีเห็นร่างเปลือยเปล่าของคุณ ทีมงานรู้สึกกังวล แต่ CEO ของเขามองว่ามันน่าสนใจ แอนนี่รักการเป็นแม่และรักงานเขียนของเธอด้วย มันบ่งบอกถึงตัวตนของเธอ และเขาอยากให้เธอทำต่อไป ขณะเดียวกัน เจทำงานของเขา และก็ได้พูดคุยกับเพื่อนของเขา ตอนที่เขาไปงานโรงเรียนและเกิดอารมณ์สยิวขึ้นมา ต่อมาโรซี่ผู้ช่วยสาวสุดเซ็กซี่ ก็ได้นำ iPad ของเจมาให้ เธอถามเขาว่าเขาใช้ iPad กี่เครื่อง เขาตอบว่าเขาใช้ครั้งละ2เครื่อง และเขามีแอป sync เพลงเจ๋งๆอยู่ ทุกครั้งที่เจซื้อ iPad เครื่องใหม่ เขาจะเอาเครื่องเก่าไปแจก แอนนี่ได้โทรบอกเจสามีของเธอ ว่าเธอนั้นได้เซ็นสัญญาและรับเงินก้อนใหญ่ เจจึงอยากฉลองกับแอนนี่ แต่แอนนี่อยากให้พาลูกไปกินข้าวและเล่นสเก็ตทำให้เจนั้นต้องผิดหวัง เมื่อแอนนี่รู้ว่าเขาผิดหวัง เธอจึงโทรหาแม่ เพื่อให้รับลูกๆไปอยู่กับแม่ของเธอ เพื่อเธอและเขาจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน2ต่อ2 เมื่อเจกลับมาถึงบ้าน เขาก็ต้องเซอร์ไพรส์เขาพบว่าแอนนี่อยู่ในชุดบ้าบิว เสื้อยืดสีขาว และรองเท้าโรลเลอร์สเก็ต ทั้งคู่ตื่นเต้นมากที่จะได้มีเซ็กกัน หลังจากที่ไม่ได้มีเซ็กกันมานาน แอนนี่กระโดดขึ้นบนเตียง และบอกให้เจถอดรองเท้าสเก็ตของเธอออก เมื่อเจแก้เชือกรองเท้าได้และพยายามจะดึงรองเท้าออก กลับกลายเป็นว่าเจดึงแอนนี่ตกจากเตียง นั่นเลยทำให้ทั้งคู่หมดอารมณ์นั่งอยู่ปลายเตียง แล้วเขาก็เริ่มสร้างอารมณ์กันใหม่ ด้วยการจูบ แต่ว่าพวกเขาก็เกรงเกินกว่าที่จะทำได้ เพราะว่าเขาห่างหายเรื่องนี้ไปนาน พวกเขาพากันขึ้นไปนอนบนเตียง และพยายามที่จะมีอะไรกันอีก แต่มันก็ไม่เป็นผล เจ เหม่อลอยและคิดเรื่อยเปื่อย อารมณ์ก็เริ่มหมดไป แอนนี่จึงชวนเจไปมีอะไรกันที่ห้องครัวเพื่ออะไรอะไรจะดีขึ้น แต่ผลลัพธ์ก็ไม่ต่างกัน พวกเขาปวดหลัง เจ็บก้นกบ และเจ็บหัวเข่าที่กระแทกพื้น จึงเปลี่ยนไปที่โซฟาแทน และผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม พวกเขาไม่มีอารมณ์ที่จะมีเซ็กกันได้เลย เพราะว่าห่างหายไปนาน จากที่เคยมีเซ็กกันอย่างเร่าร้อนในวันเก่า แต่ตอนนี้มันกลับไม่รู้สึกอะไร พวกเขานั่งคุยกันบนโซฟาและถกเถียงกันเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะว่าเราแก่ขึ้นเหรอ แอนนี่พูด เจ บอกกับแอนนี่ว่าเขาคิดถึงการมีเซ็กตลอด เขาดูหนังโป๊อยู่บ่อยๆ เจ บอกแอนนี่ว่าเขาชอบดูผู้หญิงเปลือยกายทำท่าเซ็กซี่ และเขาก็เห็นผู้ชายเป็นแค่มนุษย์ล่องหน แอนนี่จึงได้ชวนเจดูหนังเอ็กและดื่มเตกิล่าไปด้วย เพื่อให้ลืมเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นในวันนี้ แล้วแอนนี่ก็เกิดไอเดียที่จะทำวิดีโอโบ๊ะบะของตัวเองขึ้นมา โดยการใช้ iPad ถ่าย แอนนี่เริ่มถามเจว่าเราจะวางเรื่องของพวกเรายังไงดี และสุดท้ายแอนนี่ก็คิดออก เธอหยิบหนังสือ The Joy of Sex ขึ้นมา เพื่อที่จะเป็น guideline และพวกเขาจะทำตามทุกท่าที่อยู่ในตำราเล่มนั้น พร้อมทั้งอัพคลิปไปด้วย และพวกเขาก็เริ่มถ่ายคลิป โดยสถานที่ก็คือห้องนั่งเล่นกลางบ้าน เจ เริ่มเปิดหนังสือเพื่อเลือกท่าแรกตามตำรา แอนนี่จึงใช้วิธีหลับตาเปิดหนังสือ และสั่งให้เจหยุด เมื่อได้ท่าแล้ว พวกเขาก็เริ่มโบ๊ะบะกัน ในงานเลี้ยงอำลาป.4 ขึ้นป.5 ของลูกๆพวกเขา พวกเขามีความสุขกันมากๆ และเริ่มรู้สึกว่ากลับไปเป็นเหมือนช่วงชีวิตวัยรุ่นอีกครั้ง และแอนนี่ได้พูดคุยกับคนที่ชอบการเขียนบล็อกของเธอ เจเดินเข้ามาเขาตัวเปียก และแอนนี่รู้สึกว่าสามีของเธอเซ็กซี่มาก ขณะที่เจกำลังเก็บของหลังจากที่งานเลี้ยงเลิกนั้น ได้มีเบอร์แปลกส่งข้อความเข้ามาว่าวิดีโอของพวกคุณสุดยอดมาก เจจึงตอบกลับไปว่าคุณน่าจะส่งผิดเบอร์ แต่เบอร์แปลกนั้นก็ยังยืนยันว่าไม่ผิดแน่ๆ เจจึงได้ถามว่าวิดีโออะไร เขาเริ่มเป็นกังวล เบอร์แปลกนั้นจึงตอบกลับมาว่าก็วิดีโอโป๊ของพวกคุณไง เจเริ่มคิดทบทวนและค้นพบว่าเขาได้อัปโหลดวิดีโอโป๊ของเขาขึ้นบน Cloud ผ่าน iPad อันใหม่ และเขาก็แจก iPad รุ่นเก่าให้คนหลายคนทีเดียว เจ จึงเช็คอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชิ้นของเขา ซึ่งเราจะเห็นว่ามันก็คือบริษัทแบรนด์ดังที่เป็นรูปผลไม้ เพื่อค้นพบว่าคลิปโป๊ของเขานั้นถูกอัพขึ้น Cloud และผู้คนมากมายที่เจยก iPad เครื่องเก่าให้เขานั้นก็ดูคลิปกันหมดทุกคน เจบอกแอนนี่ว่ามันเป็นเพราะความผิดพลาดของเทคโนโลยี จนทำให้ทุกอย่างเชื่อมกันหมด แต่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือแอนนี่ได้ให้ iPad ของเธอกับหัวหน้า เพราะในนั้นมีงานที่เธอต้อง present ให้เขาดูว่าเธอจะเป็นคุณแม่ต้นแบบ เจบอกกับแอนนี่ว่าเขามั่นใจว่ายังไม่มีใครได้ดูยกเว้นเบอร์แปลกนั้น และพวกเขาไม่รู้ว่าเบอร์แปลกนั้นคือใคร แอนนี่จึงบอกให้เจโทรกลับไปที่เบอร์แปลกเพื่อจะได้รู้ว่าเป็นใครที่ส่งข้อความมา หลังจากนั้นแอนนี่ได้โทรหาแม่ของเธอ เพื่อให้มาอยู่เป็นเพื่อนหลานๆ และไม่ลืมที่จะบอกให้แม่ถือ iPad มาด้วย แอนนี่ถามกับเจว่าเขาเอา iPad ไปให้ใครบ้าง เท่าที่จำได้ก็มีร็อบบี้บุรุษไปรษณีย์แฮงค์ CEO ของแอนนี่ แม่ของแอนนี่ แล้วก็ลูกชาย เมื่อแม่ของแอนนี่มาถึง เจรีบพุ่งตัวไปหยิบ iPad และลบคลิปของพวกเขา ส่วน iPad ที่ยกให้ลูกชาย แอนนี่ได้โยนมันลงหน้าต่าง แต่พบว่ามันยังสภาพดีและอึดมาก เหมือนเขาจะขายของ และพวกเขาจึงรีบมุ่งไปยังบ้านของร็อบบี้เพื่อลบคลิป แอนนี่ถามเจว่าทำไมเจถึงไม่ลบคลิปก่อนที่จะยกมันให้คนอื่น เจตอบกลับว่าเพราะว่าเขามี list เพลงเพราะๆไว้เยอะ คนอยากได้มันเป็นของขวัญ ของขวัญก็คือเพลงไม่ใช่ iPad เขาอัปเดต library เพลงเพื่อให้มัน sync ไปยัง iPad ลูกข่าย และตอนนี้มัน sync ทุกอย่างไปหมดแม้แต่คลิปของพวกเขา ตอนนี้แอนนี่คิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะว่าในคลิปส่วนใหญ่คนมักจะดูแต่ผู้หญิง ผู้ชายไม่มีใครสนใจหรอก ผู้หญิงจะเป็นคนที่ขายหน้าตลอดไป เขาพยายามหาว่าใครคือเบอร์แปลกที่ส่งข้อความมา และแอนนี่คิดว่าคนนั้นคือเทสภรรยาของล็อบบี้ เจจึงถามแอนนี่ว่าพวกเขาจะเลิกคบล็อบบี้กับเทสเลยเหรอ แอนนี่บอกว่าใช่ และถ้าบุรุษไปรษณีย์ดูคลิปนั้น พวกเขาก็จะย้ายบ้านหนีทันที เมื่อถึงบ้านล็อบบี้และเทส พวกเขานัดแนะกัน ถ้าไม่ใช่สองคนนี้ เราก็อย่าพยายามทำตัวมีพิรุธให้คุยเป็นปกติ เมื่อถามล็อบบี้กับเทสว่ากำลังดูอะไรอยู่ พวกเขาอึกอักและไม่ยอมตอบ แอนนี่จึงคาดคั้น และสุดท้ายก็ได้รู้ว่าพวกเขากำลังดูเรื่อง Breaking Bad ซีซั่นแรก ซึ่งมันเชยและน่าอายที่จะบอก เจได้ขอ iPad ของเขาคืน ล็อบบี้จึงถามกลับไปว่า เจอยากได้คืนเพราะมีรูปโป๊ในนั้นเหรอ หรือว่ามีคลิปโป๊ เจจึงรีบตอบกลับไปว่าพวกนายดูมันแล้วเหรอ มันจึงทำให้ล็อบบี้และเทสรู้ว่าพวกเขาทำคลิปหลุดไปจริงๆ และพวกเขาคิดว่าเบอร์แปลกที่ส่งมา ข้อความนั้นมีลักษณะการเขียนเหมือนเทส แต่เทสไม่ได้เป็นคนทำ วิดีโอคลิปของพวกเขาที่หลุดไป มันมีระยะเวลานานถึง 3 ชั่วโมง ซึ่งเป็นอะไรที่นานมาก และคนที่น่ากังวลที่สุดก็คือหัวหน้าของแอนนี่ที่จะส่งผลต่อบล็อกของเธอเป็นอย่างยิ่ง ร็อบบี้ เทส เจ และแอนนี่ ทั้ง 4 คนเดินทางไปบ้านแฮงค์ CEO พร้อมกันเพื่อทวง iPad และซ้อมบทพูดว่าเทสคือน้องสาวของคนจัดดอกไม้ที่ถูกจ้างมา เมื่อแฮงค์มาเปิดประตูบ้าน แอนนี่แกล้งทำเป็นตกใจว่าไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้คือบ้านของแฮงค์และโกหกต่อไปว่ามาเคาะประตูเพื่อขอเงินบริจาคให้เด็กที่มีไตโตผิดปกติพอเข้ามาในบ้านของแฮงค์แล้ว แอนนี่บอกแฮงค์ว่าขอให้เจเข้าห้องน้ำได้ไหม เพราะเขาท้องเสียจากอาหารเป็นพิษ เจขายหน้ามาก แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ จากนั้นเจได้ไปค้นบ้านของแฮงค์เพื่อหา iPad แฮงค์ชวนแอนนี่กินเหล้าเพื่ออนาคตที่สดใสกับบล็อกของเธอ ในขณะที่เจ หา iPad อยู่นั้นหมาของแฮงก์ก็ได้วิ่งไล่เจไปทั่วบ้าน ตอนที่แอนนี่พยายามชวนแฮงก์คุย เจก็กำลังต่อสู้กับหมาของแฮงก์และเอาหนังสือตีมัน แต่ไม่นานหมาก็พยายามเปิดประตูและวิ่งไล่เจต่อ เจยังคงถูกหมาวิ่งไล่อยู่ และแอนนี่ก็ถูกแฮงก์ชวนพียา และพูดคุยกันเรื่องรอยสักของเขา คุยถึงเรื่องงานของแอนนี่ว่าเธอนั้นรักงานของเธอขนาดไหน และแฮงก์ก็ถามหาเจ หลังจากนั้นร็อบบี้และเทสก็มากดกริ่งหน้าบ้านแฮงก์เพื่อกลบเกลื่อนด้วยการขอบริจาค แต่พวกเขาไม่ได้ต้องการเงิน แต่ต้องการรับบริจาค iPad เก่า หลังจากนั้นแฮงก์ก็ได้เอา iPad มาให้ล็อบบี้และเทสอย่างง่ายๆ ในขณะที่เจโดนหมาไล่กัดจนยับเยินไปทั้งตัว แอนนี่ยังคงต่อว่าเจเรื่อยๆ ที่เขาไม่ยอมลบคลิปนั้นออกจาก iPad เจก็อ้างแต่ว่าลืม สุดท้ายเขาก็สารภาพว่าเขานั้นไม่ได้ลืมลบหรอก แต่ตั้งใจเก็บมันไว้ เพราะมันเป็นคืนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา และเขาอยากจะเก็บมันไว้แบบส่วนตัว แต่แอนนี่ก็ยังไม่หยุดต่อว่าเขา เพราะเธอรู้สึกว่าเธอเองต้องแบกรับความอับอายนั้นเอาไว้ เพราะไม่ยอมลบคลิปนั้นทิ้ง แอนนี่ก็ยังต่อว่าเจอยู่ตลอด เพราะว่าเป็นเพราะฤทธิ์ของยาที่เธอพีกับแฮงค์มาก่อนหน้านี้ เธอต่อว่าเจต่างๆ นานาว่าเขาคิดถึงแต่ตัวเอง เมื่อพวกเขาเดินมาถึงรถ เขาเห็นล็อบบี้และเทสกำลังมีอะไรกันบนรถของพวกเขา ล็อบบี้สารภาพกับเจว่า เพราะว่าพวกเขาดูคลิปของเจกับแอนนี่จึงทำให้เกิดอารมณ์ ล็อบบี้และเทสบอกแอนนี่ว่าเธอดูดีมากๆ และมันดีจนไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย เพราะว่าเซ็กมันเป็นเรื่องธรรมชาติ คลิปของแอนนี่กับเจนั้นมันเป็นคลิปที่ดีมาก ดูแป๊บเดียวก็ทำให้พวกเขานั้นเกิดอารมณ์เคลิ้มไปกับคลิป หลังจากนั้นเจจึงได้ขอ iPad ของเขาคืนจากล็อบบี้ ในที่สุดเจก็รู้ความจริงว่าเบอร์แปลกที่ส่งหาเขานั้นแท้จริงแล้วก็คือฮาวเวิร์ดลูกชายของล็อบบี้และเทส เขาเริ่มเอาเรื่องที่เขามีคลิปโป๊ของเจมาเพื่อเป็นการต่อรอง เจพยายามขอ iPad ของเขาคืน แต่ฮาวเวิร์ดได้ก๊อปปี้คลิป MP4 นั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และฮาวเวิร์ดได้เปิดเผยความจริงกันน่าปวดใจว่าเจจะเสียเวลาวิ่งไปลบคลิปให้วุ่นวายทำไม ในเมื่อเขาสามารถรีโมทเพื่อลบคลิปนั้นได้ และยิ่งไปกว่านั้นฮาวเวิร์ดยังอัปโหลดคลิปของเจและแอนนี่เข้าไปในเว็บโป๊เรียบร้อยแล้ว และน่าจะได้ดูในวันพรุ่งนี้ เจถามว่าเขาต้องการอะไร Xbox เหรอ เขาตอบว่าไม่ เขาต้องการเงิน 25,000 เหรียญ เจจึงบอกฮาวเวิร์ดว่าเขาไม่มีเงินเยอะขนาดนั้น และฮาวเวิร์ดจะเอาเงินนั้นไปทำอะไร ฮาวเวิร์ดจึงตอบไปว่าเขาจะเอาเงินไปซื้อม้าเพื่อเอาใจแฟนของเขา และฮาวเวิร์ดยังบอกเจอีกว่าก่อนจะทำอะไรให้คิดถึงคำนี้ ก็คือคำว่าโรงเรียน อีเมล และเรื่องฉาว คืนนั้นเจได้โทรบอกล็อบบี้ว่าลูกชายของเขานั้นเป็นคนแบล็กเมย์เจขอให้ล็อบบี้ไปเช็คคอมและมือถือของฮาวเวิร์ดแต่ล็อบบี้ไม่ยอมทำเขาเชื่อใจว่าลูกชายเขายังเป็นคนดี และเขาก็ยังเป็นแค่เด็ก คืนนั้นเจเข้าเว็บโป๊เพื่อหาคลิปของตัวเองที่ถูกอัปโหลด เมื่อแอนนี่ถามเขาจึงโกหกกลับไปว่าเขาพบวิธีที่จะลบคลิปทั้งหมดแล้ว แต่สุดท้ายแอนนี่ก็จับได้ เจ จึงได้เล่าให้แอนนี่ฟังเกี่ยวกับฮาร์เวิร์ดลูกชายของล็อบบี้ที่เรียกเงินจากพวกเขา 25,000 เหรียญเพื่อให้ไปลบคลิปในเว็บโป๊และเจก็คิดได้ว่าพวกเขายังไม่ได้ดูคลิปนั้นเลย แต่แอนนี่ไม่อยากดูเจจึงนั่งดูคนเดียว เมื่อเจเห็นตัวเองในคลิป เขาคิดว่ามันเลวร้ายมาก พวกเขาต้องรีบไปลบคลิปออกจากเว็บนั้นให้ได้ แอนนี่คิดว่าพวกเขาต้องบอกกับเว็บโป๊โดยตรง และเว็บไซต์ไม่ได้ลอยฟ้าเหมือน Cloud ดังนั้นเธอจึงทำการหาที่ตั้งของเว็บ ซึ่งห่างจากบ้านพวกเขาไปแค่ 20 นาที ไปที่เว็บขอร้อง หรืออาจจ่ายเงินให้เพื่อให้เว็บนั้นลบคลิปของพวกเขาออก เมื่อไปถึงสถานที่นั้นเจพยายามเคาะประตูแล้ว แต่ว่าไม่มีใครตื่น ลูกชายของเจดันตื่นขึ้นมา เขาหลอกลูกว่าออกมาผจญภัย หลังจากนั้นเจก็ขับรถชนประตูและเข้าไปด้านใน เมื่อพวกเขาเข้ามาด้านใน แอนนี่ก็รู้ว่าเธอประเมินเว็บโป๊นี้ต่ำเกินไป เพราะคิดว่าน่าจะมีไอทีสัก 2-3 คนที่ทำงานอยู่ แต่แท้จริงแล้ว เธอได้พบกับห้องเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่ และใหญ่เกินกว่าที่พวกเขาคิดไว้มาก เจ จึงเอาไม้เบสบอลทุบไปที่เซิร์ฟเวอร์ จนทำให้สัญญาณเตือนภัยดังขึ้น และเจ้าของบริษัทพร้อมกับยามและหมาก็ได้ปรากฏตัวออกมา CEO เว็บ 20 บวก พยายามถามพวกเขาว่าพวกเขามาจากเว็บโป๊เว็บไหน ซึ่งไล่มาเกือบ 20 เว็บ แต่ก็ไม่ใช่เลย ทาง CEO ของเว็บต้องการจะตืบเจ และเรียกตำรวจ เจจึงอธิบายให้ CEO ฟังว่าที่พวกเขาทำเรื่องบ้าๆนี้ก็เพราะว่าต้องการปกป้องครอบครัว และลบคลิปของพวกเขาออกจากเว็บ เมื่อแอนนี่แนะนำตัว กลับกลายเป็นว่าภรรยาของ CEO เป็นแฟนคลับบล็อกที่แอนนี่เขียนเกี่ยวกับการเป็นแม่และการเลี้ยงลูก และแล้วเจ้าของเว็บก็ใจอ่อน เขาเล่าให้เจฟและแอนนี่ฟังว่าทุกวันมีคนอัพคลิปโป๊ของตัวเองเป็นพันๆเรื่อง แต่ก็ไม่จำเป็นต้องพังประตู แต่ว่าเขาจะเห็นแก่ที่ภรรยาของเขาชอบบล็อกของแอนนี่มากๆ CEO บอกเจและแอนนี่ว่าเว็บของเขาเป็นชุมชนที่ปลอดภัย และเอาไว้ฉายหนังที่มีเซ็กกัน CEO ถามเจและแอนนี่ว่าทำไมพวกเขาถึงถ่ายคลิป ถ้าไม่อยากให้ใครเห็น แอนนี่ตอบไปว่า นี่เป็นไอเดียของเธอเอง เธออยากทำอะไรที่แตกต่าง สร้างความแปลกใหม่ CEO จึงบอกว่าเขาดูคลิปโป๊มามากมาย และนั่นไม่ใช่การกระทำของคนที่รักกันดี มันคือสิ่งที่คุณทำตอนหลงลืมว่าทำไมคุณถึงมีเซ็กกันครั้งแรก แต่มันไม่สามารถแก้ปัญหาได้ เพราะพวกเขาลืมไปแล้วว่าทำไมถึงมีเซ็กกันตั้งแต่แรก CEO จึงเรียกเงินค่าเสียหายจากเจและแอนนี่ 15,000 เหรียญ เมื่อเคลียร์กันได้แล้ว พวกเขาจึงรีบกลับบ้านแต่งตัวเพื่อรีบไปให้ทันงานจบการศึกษาของลูกชายเขา เมื่อผ่านอะไรกันมามากมาย เจบอกรักแอนนี่และขอโทษเธอเกี่ยวกับวิดีโอคลิปนั้น และเรื่องที่แอนนี่พูดที่บ้านของแฮงค์เกี่ยวกับเหตุการณ์คลิปหลุดได้เผยให้เห็นว่าแอนนี่เป็นยังไง เจบอกว่าแอนนี่นั้นทั้งเอื้อเฟื้อ มีน้ำใจ และรู้ว่าต้องทำอะไรก่อนหลัง เธอเป็นผู้หญิงที่วิเศษมากๆ นั่นแหละคือเหตุผลที่เจมีเซ็กกับแอนนี่ในครั้งแรก ส่วนแอนนี่ก็ได้บอกเจเช่นกันว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เจพยายามทำทุกอย่างเพื่อเธอไม่ว่าจะเกิดเรื่องร้ายอะไรในชีวิต เธอไม่อยากอยู่กับใครนอกจากเขา เธอโคตรโชคดีที่มีเขาในชีวิต ลูกชายของเจและแอนนี่เป็นตัวแทนของชั้นที่จะทำวิดีโอ yearbook ของชั้นป .4 และแอนนี่ได้ถามเจว่าเขาลบคลิปออกจากคอมแล้วหรือยัง ซึ่งชื่อไฟล์ที่ตั้งในตอนแรกก็คือวิดีโอ1หรือ movie 1เขาก็จำไม่ได้แล้วว่าอันไหนคือคลิปโป๊ของตัวเอง หรืออันไหนเป็นคลิปวิดีโอของลูกเจกระโดดลงมาจากชั้น 2 และทับคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น เพราะคิดว่าลูกจะเปิดผิดคลิป เมื่อกลับมาถึงบ้านฮาร์เวิร์ดก็ได้มาหาเจถึงที่บ้าน และถามเจว่า ทำไมถึงพยายามกีดกันฮาวเวิร์ดกับลูกชายของเจ เจบอกว่าเพราะว่าฮาวเวิร์ดมีคลิปและไม่อยากให้คุยกับฮาวเวิร์ดอีก แต่ฮาวเวิร์ดนั้นมีเพื่อนแค่เพียงคนเดียวก็คือลูกชายของเจ เขาจึงยอมมอบคลิปสุดท้ายให้กับเจ แอนนี่และเจพยายามจะทุบแฟลชไดรฟ์ที่มีคลิปทิ้ง แต่แอนนี่กลับอยากดูคลิปนั้นขึ้นมา พวกเขาจึงรีบดูคลิปแบบรวดเร็ว หลังจากดูคลิปจบ พวกเขาก็รีบทำลายแฟลชไดรฟ์ทิ้ง แล้วก็ฝังมันลงดินไปเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ตัวหนังเองมีมุกที่เฉพาะทางในบางจุด ซึ่งคนที่ไม่ได้เคยไปสัมผัสบ้างเลย ก็อาจจะต้องใช้เวลาบ้าง กว่าจะเข้าใจ สิ่งที่ชัดเจนก็คือ หนังพูดถึงและใช้งานผลิตภัณฑ์แบรนด์ผลไม้อยู่บ่อยๆ ในทางชื่นชมบ้าง ในทางประชดประชันบ้าง หรือไม่ก็มีการจิกกัดอยู่เบาๆ ส่วนใครที่เคยแวะเวียนเข้าเว็บ 18 บวกบ้าง ก็อาจจะทำให้เข้าใจ และก็รู้สึกขำมากกว่าคนอื่น บทหนังอาจจะเบาสมองอยู่บ้าง แต่ก็พยายามจะขมวดปมให้ได้ในบางจังหวะ หนังมีการพูดถึงแง่มุมบางอย่างของความรักและก็เรื่องเซ็กได้ค่อนข้างดี มีมุมอบอุ่นเอาไว้ประคองให้หนัง มันมีอะไรมากกว่ามุกฮา เป็นได้ทั้งหนังที่ฆ่าเวลา ได้แง่คิดและอารมณ์ร่วมไปพร้อมๆกัน ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ